แนวข้อสอบกพภาคกบทความภาษาไทยข้อนี้ถามหาสาระสำคัญของบทความนะครับ จะมีวิธีในการดูแล้วก็ทำข้อสอบข้อนี้ยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ สำหรับโจทย์บทความนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ไม่ใช่การอ่านบทความครับ แต่เป็นการอ่านโจทย์ครับ โดยโจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นประเด็นสำคัญของข้อความต่อไปนี้นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือสาระสำคัญของบทความครับ เป็นการหา main idea หรือสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่บทความนี้ต้องการจะนำเสนอนะครับ เมื่อเราอ่านโจทย์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการอ่านตัวเลือกครับ โดยอ่านแต่ละตัวเลือกขีดเส้นใต้คำบ่งชี้เฉพาะที่เป็นลักษณะสำคัญของแต่ละข้อนะครับ โดยข้อกอไก่ครับ ข้อแนะนำในการรับประทานยาครับ ขีดเส้นใต้คำว่าข้อแนะนำขอไข่ครับ สรรพคุณของยาแต่ละประเภทสรรพคุณนะครับ ขอควายครับ วิธีการเลือกใช้ยาครับ ให้ถูกต้องเหมาะสม และข้ององูอันตรายจากการใช้ยา ตัวเลือกค่อนข้างชัดนะครับ พูดเรื่องคำแนะนำสรรพคุณ วิธีการเลือกใช้ยา หรืออันตรายจากการใช้ยา เดี๋ยวเราไปอ่านบทความกันครับ บทความกล่าวถึงยาเม็ดหรือแคปซูลควรกลืนทั้งเม็ดพร้อมน้ำ ถ้าระบุว่าเคี้ยวก่อนกลืนต้องเคี้ยวให้ละเอียด หากเป็นยาน้ำควรเขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้ง เพื่อให้ตัวยากระจายทั่วขวด ถ้าเป็นยาผงที่ระบุให้ละลายน้ำก่อนรับประทาน ไม่ควรรับประทานทั้งผงแห้งๆแล้วดื่มน้ำตาม เพราะอาจทำให้เกิดการอุดตันของทางเดินอาหารได้กอไก่ครับ ข้อแนะนำในการรับประทานยา จริงๆ ข้อนี้ก็ตรงอยู่นะครับ เอาไว้ก่อนครับ ขอไข่สรรพคุณของยาแต่ละประเภท ข้อนี้ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ผิดครับ ขอควายครับ วิธีการเลือกใช้ยาให้ถูกต้องเหมาะสม จากข้อความได้อธิบายถึงการรับประทานนะครับ ไม่ได้อธิบายวิธีการเลือกใช้ยาดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องครับ และข้องูอันตรายจากการใช้ยายิ่งไม่ได้พูดถึงใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับต้องตอบข้อกอไก่ ข้อแนะนำในการรับประทานยาครับ